อ๋อเพราะที่ผมอยู่มันมีขวานอยู่อันนึงไง
นัด หน้ามีซอมบี้อยู่
เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวมาทางนี้เนี่ย
เจอกระป๋องเปล่า
อย่าไปเก็บเลย เอาไว้ปลา นัดมันวิ่งมาแล้วมันเห็น ถอยออกมาก่อนแล้วค่อยยิงอ่ะ เฮ้ย
ยิงเลยข้างหลังมีบ้านยิงเลย
ไอ้เหี้ยมันย้อนแสงอ่ะมืด นัดวิ่งก่อนวิ่งก่อน ย้อนแสงอะมุมเนี้ยโอ้โหมืด
เดี๋ยวผมไปเอาขวานให้ เดี๋ยวเจอกันตรงถนนใหญ่นะครับ
มืดอ่ะ
ตัวกูมัน ตัวกูมันมือสั่นว่ะ
โอ้โหทำไมซอมบี้มันเยอะจังวะ สามตัวได้นะ
โอ้ตรงนี้ติดอยู่ตรงท่าเรือเนี่ยซอมบี้เพียบเลยออกไม่ได้
มีวิ่งมาเพิ่มปะ
ไม่น่าจะมีนะ
อันนี้น่าจะมีเป๊ปซี่ มีโดนเลือดไหลอะไรไปปะ
ไม่
เมื่อกี้มันรัวไปนิดนึง รัวอันตราย อ้าวไปไหนวะตั้งร้านเหรอ
ขายของอยู่
อ๋อ
กูต้องการ painkiller มากเลย
อ้าวเราไม่ได้มาจากคนนั้นเหรอ
ได้แล้วแล้วเป็นอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ตกใจไงอาการช็อกตกใจ
โอเค ผมเก็บขวานให้ละไปเดี๋ยวไปเจอตรงถนนใหญ่นะครับผม
เออไปเจอตรงถนนใหญ่
โอเค
<laughs> แม่งคุยทั้งเซิร์ฟเลยสัตว์ไม่เกรงใจคนอื่นเลย
น่าจะปรับได้
ปรับได้ แต่มันอยู่ไกลกันเนี่ยเอ้ยนัดนัดหน้าซอมบี้ระวัง เฮ้ยนัดไม่หมอบไม่ทันละมันวิ่งมาละนัดนัดนัด เฮียลุกดิ
อ้าวไอสัตว์กัดกูเลือดไหลเลย
เอาล่ะมาทั้งหมู่บ้านแล้วทีเนี้ยนัดภูมิใจอะ
มึงไม่ก่อนต้นกูพันแผลก่อน
<laughs> ไหนวะ
มันคิวมัน
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเปลี่ยนแม็กก่อน
ไอ้เชี่ย ซอมบี้ดักหน้า What the fuck
มันตายมั่งไหมเนี่ย
แม่งตายยาก
มันมีโกดังอ่ะในโกดังที่มันมีแถวตรงตรงที่มีตู้คอนเทนเนอร์เยอะๆอ่ะมันจะมีของเยอะไหม
อ่ะฮะ ไปหาที่หลบอ่ะเจ็ด
อยู่ตรงเนี้ยตอนนี้เจอซอมบี้ นานๆตัว
พยายามหา map อะหาซูเปอร์ Market อะไรประมาณเนี้ย
มาอีกตัวแล้วต้นขวา
ตอนนี้อยู่
อ่า
ตอนอยู่ตรงท่าเรือ
โหมันย้อนแสงมืดอะนัด
กำลังจะออกจากตรงท่าเรือ
อาทิตย์สองหน้าว่ะ ยืนได้ไง
ยิงที่เนี่ยตัวตัวที่ยืนข้างหน้ามึงเนี่ยล่อแม่งก่อนเลย
ประจำอะมึงอะ คืนนี้เราต้องเจอกันนะ เราต้องออกออกกันนะอับเข้าใจไหม
อุ้ยซอมบี้สองตัว
อับ
เดินไปละเดินเดินไปละ
คืนนี้ ฮะ ตรงไหน
เดินออกไปข้างนอกละ
เหรอ นึกว่าซอมบี้เดินมา
ทะลุบ้านไอ้ต้นทะลุบ้านเลย
แดดแม่งโพเพแบบ
เย้เจอกระเป๋าอลิส
ไหน
เนี่ยในบ้าน
อ้าวมึงอยู่ในบ้านแล้วเหรอ
เออ
เข้าทางไหนวะ
เข้าตรงประตูเนี่ย
ข้างหน้าข้างหลัง
ประตูตรงกลาง
ตัวมึงวิ่งชนบ้านอยู่
ใช่ เออเนี่ย
เอออลิแพ็ค โอ้ยเจ็ดหน้ามานะ เป๋าใหญ่
ตอนนี้มีขวานมาอันหนึ่ง
โอ้ยเจอสองอันเลยว่ะ
เออสองเป๋าเลย
นี่
เดี๋ยวกำลังเข้าไปในตัวเมือง
ไม่พี่อยู่ห่างอ่ะประมาณหกเจ็ดโลอ่ะ
โอ้ อยู่อยู่เมืองอะไรอ่ะ
Vybor
อยู่
V Y B O R ด้านบน
อยู่ตรง
ต้นออกมาจากบ้านยัง
กลางๆแบบออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไหนวะ
ตามหลังมึงเนี่ย ตามถนนไปน่ะหน้า
อ๋อ
Market อยู่ขวามือเนี่ยนะถนนน่ะ
อ๋อไกล
แป๊บนึงเอาไว้มาดูของก่อน
อ๋อ มีอะไรปะ
ผ้าพันแผลบานเลยเฮีย
เออเอาวะ
กระป๋องด้วยกำลังหิวพอดีเลย
ขวานดิแก อ๋อเอาไปหมดแล้วอะ
เอามาหมดละ
เนี่ยไปตามถนนอ่ะอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ เนี่ยมองไปทางถนนเนี่ยขวามือเห็นนะ Market
แล้ว
แสงมันชอบย้อนอ่ะมืดมืด
โอ้ยโอ้ยมืดตึ๊ดตื้อ
นะเข้ามาใน Market ยัง
กำลังจะเข้า
โอ้ยแสง
โอ้กระเป๋า
โอชิต
อาหารอาหารเต็มเลย
กูต้องการนี่ไงกูเจอแล้ว painkiller
โอ้ย้อนแสงมืดว่ะ ทำไมต้องมีย้อนแสงด้วยเนี่ย
สมจริงไงระบบ นัด เอ็ม หนึ่ง
อยากปรับภาพไฮมาก
เอ็มเก้า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่ะ เนี่ยพี่ปรับ very high อ่ะ
ปรับไม่ได้แหละ เรียกซอมบี้
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าวอ้าว ของหลอนละ อาหารน้ำอยู่ที่ตัวข้าเยอะนะ เจ้าอะไรบอกนะ
เออเก็บนะ
เอ้ยรถรถมันมาชนหรือมันเป็นฉากวะมันบั๊กเข้ามาในเนี้ยหรือรถคอยรอยคนขับรถมาชนโง่
ชนไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย เพราะสภาพรถแม่งพังเกิน
อยากลองเสี่ยงไป
เอ้ยมึงเห็นอย่างที่กูเห็นปะ
ขวานบูซอมบี้
เนี่ยตรงพื้นเนี่ยตรงที่ข้ายืนอ่ะ มันเห็นเป็นป่องเป๊ปซี่อยู่สองป่องแต่เก็บไม่ได้
กูก็เห็น
เออไอ้เหี้ยมันเป็นกระป๋องเปล่าทั้งนั้น
แต่กูเก็บได้
เอาเหรอ
เออ
เก็บเลย
โอ้ หน้าจอตอนนี้มันสั่นๆ
โอ้โหที่ห้ามเลือด ใครเป็นเมนวะเอาไว้ให้เลย
กูอะกูทิ้งไว้เมื่อกี้
เอาเหรอ
เออ เอาวางเก็บไว้เฮ้ยเจอกระเป๋าอะไรอีกอ่ะ
เยอะเนาะโอ้ที่ห้ามเลือดอยู่กูหนึ่งสี่ ห้าหกเจ็ดอันอะที่ห้ามเลือดอะ
เออ แล้วเก็บเยอะมาก
โอ้ตรงตรงนี้โคตรเยอะอะนัดไม่เอาไปติดตัวแล้วมั้งเหรอ เดี๋ยวพอเจอ
ติดไว้สามอันแล้วเนี่ย
ไม่เอาเอาให้เต็มไปเลยพอเจออะไรดีๆค่อยทิ้ง
กูใส่กระสุนปืนพก
อ๋อไว้ในกระเป๋าไง เจออะไรดีๆค่อยทิ้ง
อย่าลืมนะว่า ตัวกูแม่งต้องใช้กระสุนปืนพก
เอ้าเชี่ย ตาคามาตั้งนาน บ้านเปิดประตูไม่ได้
<laughs> อาหารหลังร้านเต็มเลยนัด บางอันค่าเก็บไม่ได้ไม่รู้เป็นไร เออ
ไปดู
ยื่นนู่น
กินอาหารกินน้ำเดี๋ยว เป๋าจะได้ว่าง เนี่ยตรงตีนเนี่ย นัดเห็นมันกูวะ เป็นกระป๋องอาหารอะ แต่ทำไมตัวข้าไม่เห็นวะเห็นแต่อิมพีอิมพีบ็อก
เชี่ยซอมบี้
มีใครรู้จักไอยุทธมั่งอ่ะ วาย ยู ที อ่ะ
ในไหน
ใน ที เอส อ่ะพี่อยู่ดีแม่งมันบ่นเฮียไม่รู้บอก
ทำไม
ที เอส กากอยู่ไปเถอะไล่ฆ่าแม่ง
แบนเลย
เออมันออกหนีออกไปก่อนอ่ะ
เฮ้ยดูประวัติดิดูไอพีได้เหรอ
Y Y U T
ดูดูไอพีดิ
เออ
เก็บไอพีไว้ ตอนคืนตอนนะเฮ้ยนัดเสียงซอมบี้มันเห็นเนาะ
ไอพีมันดูตรงไหนเนี่ยผมไม่เห็นมันเลย แค่เห็นมันออนใน ที เอส อ่ะ
เฮ้ยปล่อยแม่งพวกนี้
งงกันทั้งห้องเลยพี่เล่นโลกันอยู่อยู่ดีๆใครบ่นเหี้ยอะไรไม่รู้
ห้องไม่มีรหัสไงเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ
โอ้ชิบหายโซ่เหลือง เหี้ยซอมบี้ข้างหน้า จากจากคาตามันจะเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้กระโดดด้วย
นัด มาหน้าร้านดิซอมบี้เข้ามาในร้านเหรอ
มั้ง
หรือหรือมัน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 เซิร์ฟมันอะไรมันเดินทะลุกำแพงเหรอ นะ
เยสไม่เห็นด้วย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็น
หรือมันบั๊กวะ
ค้างไว้มันค้างอยู่ กูเก็บของไม่งั้นกูจะเข้าเลย
เออ ระวังด้วย ของเต็มเป๋าเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเชนกอตแวะแวะไปแคมป์เราแล้วก็ลงเชนกอตด้วยอ่ะนัด ของมาเก็บ เพราะมันต้องผ่านอยู่แล้ว ค้างเหรอ
เออ
เชี่ยเอ้ย ตรงข้าม Market เป็นโรงเรียนเว้ยของเยอะของเยอะสัตว์อยากจะบอกโรงเรียนอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอมันกลับสู่สภาพปกติก่อน
เออเอ็งอยู่ไหนตัว
กูอยู่เนี่ยหลังร้านเนี่ย
เหรอโอ้โหดูดิแดงถึกถึกถึกเลย มึงกินมึงกินน้ำเหรอ ได้ยินเสียงเพิ่งกิน
นะ ไม่ได้กิน
โอเคยังวะ
ได้แล้วกูเก็บของ
เออ
เฮ้ยซอมบี้แม่งเดินทะลุ
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โซ่แดงละ
มันเห็นเหรอวะ
อ้าวเหี้ยมันเห็นละลั่นละต้นต้นมันลั่นกูละ
เซิร์ฟมัน lag เหรอ
เออแหลกไอ้สัส
แล้วเรายิงไปไหม
โซ่เหลือง
เหลืองขาดละ
แม่งตบกูใหญ่เลย
เนี่ยตรงข้ามเนี้ยข้างหน้า market อะนับปิดประตูดิ ปิดได้ปะ
ยังไม่ได้ปิดอ่ะ
โอ้โหไม่ชอบเสียงเอฟเฟกต์ของตัวเองทำให้เรา
ปิดดิ music อะพี่ก็ปิด เสียงเหมือนพวกเครื่องจักรอะไรฮะ
option อืม ชอบมีเสียงอีอีอะไร
เออนั่นแหละพี่ลบปิดไปแล้ว พี่ก็พี่ก็ไม่ชอบ
ตกใจ
ไปเจอเฟซมันละ มันมันพยายามจะ มันรู้จักไอ้อาร์ตหนึ่งสี่แปดแปดเจ็ดมันพยายามจะหาเรื่องให้มันโดนแบน
เหรอ
ผมได้เฟซมันมาละอาร์ตมันเป็นคนให้ผมมา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการ
ผมสืบตาม whitelist มันมั่ง
อ๋อ
ในรู้สึกไหมคะว่ามี whitelist นะ ยุด เออ
เอาเลย
พี่ครับพี่
ลองพิมพ์ยุทธเข้าไปดิ
อ่ะหนึ่งสี่แปดใช่ไหมพี่ที่จำ
ตอนนี้ผมกำลังจะส่องเฟซมันอยู่
ทำอะไรวะนัด
ของใช้ให้คุ้มแดกให้คุ้ม
ไอ้เหี้ย ไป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 เนี่ยฝั่งตรงข้ามอ่ะโรงเรียนของเยอะแล้วไปแคมป์แล้วไปรับเจกัน
นี่เด็ก พี บี นี่มา
แต่ว่า
เนี่ยโรงเรียนของเยอะสามชั้นอ่ะ
ไอ้ต้นมาชวนเล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวสามทุ่มกว่า
เอออ้าบเล่นเลย
อะไรมึง
คุยอะไร
อะไรมึง ชวนชวนอะไรกินข้าว
โธ่ ไม่มามาโรงเรียนก่อนเร็ว
เออกำลังจะ
ไปเลยโยม
คุยอะไรโยม
แป๊บนึงแป๊บนึงเก็บของ
นายกูอยู่ตรงแคชเชียร์นะ
พี่เชี่ยชมซอมบี้เต็มเลยอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ชักจะหวัน
หายแล้ว
วันนี้วันนี้ยิงซอมบี้ไปเจ็ดสิบหกตัว เออเรื่องพ่อง <laughs> ขำกันทั้งเดียด น่ะนัดเห็นหน้าตรงข้ามอ่ะกระจกน่ะเห็นนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โรงเรียน
เออแป๊บนึงสัตว์
เดี๋ยวประเดิมออกมาแล้วนะ
ใจเย็น เอออยู่ในเมืองซอมบี้มันเยอะมากเลย
ก็ยิงไปเลยไอ้ต้นอยู่เดี๋ยวเราเรียกมันไม่ออก
ต้นเอาไวกว่ากูอีกไอ้สัตว์
เฮียย้อนแสงอีก โหย
สมจริงจนอารมณ์เสีย
จะเข้าไปโรงเรียนแล้วนะเว้ย
มึงปรับค่าเงาออกทั้งหมดเลยถึงต้นมันจะไม่ย้อนแสงอ่ะ
ไม่เอามันไม่สวยเลย นะของเต็มเลย
แต่ว่าเนี่ยโรงเรียน
กูไม่ได้จะเป็นเอาความสวยเลยกูปรับออกหมดเลยว่ะ
ให้ผสมพันธุ์หมา นะของเต็มเลย โรงเรียนเนี่ยตรงข้ามเนี่ย โคตรชอบอ่ะ
เนี่ยขวามือมึงเนี่ย
เนี่ย
เออ โรงเรียน
ยิงแม่ง ใครใครเข้ามาวะอ๋อ กระติกน้ำโคตรเยอะอะเอาไปเคลี้ยงหัวคนได้แหละ
จะปืน ปืนที่อะไรวะ อันไหนมันเงียบกว่ากันวะ
อะไร
ไอวินไอวินวินเชสเตอร์กับไอเนี้ย double อะ
ก็
double shotgun
ดังพอไหม เรียพอเนอะ
กูทิ้งโค้กไว้นะเอากระติกน้ำมา
ปืนมันไม่ดังคู่
เป็นลูกซองอะ
กระติกน้ำเต็มอ่ะ ทิ้งโค้กไว้กระป๋อง เหี้ยของเต็มเลยอ่ะเจ็ดมานี่รวยเลยไม่ใช่ของครบเลย อ้าวอ้าวอ้าวเออ เฮ้ยแฉลงนัดเจอแฉลง นัดแฉลงอ่ะ
เก็บนะ เก็บนะ
มันเก็บไว้ช่องไหนวะ เย็ดไอ้เหี้ยปืนหลักกู เอ้า เอาแล้วกูถือปืนหลักได้ไง
อยู่ลูกโม่วะ
เอางง กูดรอปไปแล้วมันใช้แทนปืนหลักไว้นัด แฉลงอ่ะไม่เอาไปชั้นสองอ่ะ
อะไร
ฝั่งนู้นดูยังห้องฝั่งนู้นแต่ละห้อง
ดูแล้ว นี่ก็มีกระป๋องโค้ก
ไปชั้นสอง กูทิ้งไว้อ่ะกูเอากระติกน้ำแบบที่มันมีน้ำไว้
นี่ในห้องเนี่ย
มันมีกระติกเปล่าอันนึงไม่เอาเอากระติกที่มีน้ำ
นี่ก็เป็นกระสุนลูกซอง กระสุนแล้ววะ
อาหาร
อ่า
ทิ้งระเบิดดิปะวะ
นี่เอาไง
เอาอาหาร
ทิ้งไปก็ได้
เอาฮีทแพ็คทิ้งไว้ด้วย
ดีแล้ว
ไอ้ต้นขาว
เซิร์ฟแม่งละเอียด
เซิร์ฟฮะ
ไอ้ต้น เจอกระสุนมึงบอกกูด้วยนะไอ้สิบสิบห้า
สุดละ
อาร์เอ็นดี
มาแล้ว
สิบห้า เอ็น ดี กระสุนกูนะอะ
ลูกซองใช้ได้ทุกอย่างเลยเว้ย
เออ
อ๋อวินเชสเตอร์อ๋อเก็บมาจากข้างล่างอะนะ
ใช้ได้เดียว
เออ
ระเบียงด่านฟ้าออกไปได้นะ
ไอ้ที่มัน กระสุนในหนึ่งแปดแปดหกอ่ะ
เออเออ Painkiller ไม่เป่าเต็ม
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวตัวกูช็อกอีก
เป่าเต็ม
ห้องนี้ไม่มีที่อะไร
ด่านฟ้ากับชั้นบนอีก
เดี๋ยวกูเก็บเอง
อันนี้ไม่มีอะไรด่านฟ้าฝั่งนู้นอ่ะ ไม่มีอะไร
น้ำเหนียว
เหลือด่านฟ้าละนัด
เออเดี๋ยวปั๊ม
ข้าขึ้นไปด่านฟ้าสูงสุดแล้ว ไอ้เหี้ยมีแต่ท่อนไม้ ลงลง ปาปาปาไปแคมป์ก่อน นัด มาแคมป์เลย
เออ ครับเลย
รถยืนข้างหลัง
ไม่ข้างบนไม่มีอะไรแล้วนัด
เป๊ปซี่โค้ก ของเปล่า
ด่านฟ้าแบบข้างบนเลยนะไม่มี
มาสักสองคันเนี่ย
ยิงซอมบี้วันนี้เปล่าเคลียร์ทาง มันไม่ค่อยมีนะ กลับไปแคมป์ก่อนวะ
มาร์กก่อน มาร์กก่อนไปไหนเนี่ย
เออ แคมป์แคมป์ เก็บของเสร็จก็ไปเชนกอสไปหาของไปไปโรงพยาบาลไปหาเจด ลงมาชั้นหนึ่งเลยนะ ลงมาชั้นหนึ่งเนี่ย
กำลังลง
เนี่ยเห็นทางนี้ป่ะเห็นคามามาทางเนี้ยออกไปทางเนี้ย จะไปออกทางไง เนี่ยทะลุไปทางเนี้ย มีซอมบี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่กรอกน้ำเว้ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนัด
ไหนวะ
กรอกน้ำเนี่ยเก้าอี้ล้อมอยู่ไหนเห็นนะ
ไหนวะอ๋อ
เฮ้ยซอมบี้มันเห็นใครปะวะ
แป้นโยก
วิ่งเลยเปล่านัด
แป๊บหนึ่ง
กรอกน้ำอะไรวะกรอกน้ำเหรอ
เออ
วิ่งเลยเปล่า นัดวิ่งเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ออกเลยต้นวิ่งเลย
อ่าวิ่ง
เอาเฮียติดลูกกรง
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มาระวัง วิ่ง
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
ไปติดติดออกไปก่อนล้อข้างเลย
อันนี้ไม่รู้อะ อืมอันนี้วะ
วิ่งไปทุ่งหญ้าก่อน ค่อยๆเก็บป่ะหรือ
ปุ้งต้นร่วงก่อนเลยนัดแรก
เราน่าจะสลัดซอมบี้ได้แล้วมันมาอีกสองตัว วิ่งไปก่อนค่อยยิงวิ่งไปไกลๆก่อน
แม่งย้อนแสงเฮียวะ
เออ น่าน่าจะปืนกลมานะเว้ยจริงๆ
ลูกซองนัดเดียว
เสียงอะไรอะ
เดี๋ยวปืนยิงไง
ลูกซองเหรออ๋อดังปุ้งปุ้ง
ห้าเมตรอะ
ตายห่าหมดละ
เออ เฮ้ยเสียงแม่งเสียงแม่งเพราะเดียวเบส
เอาไปได้ต้น
ข้างหน้ามีวัวเอ้ยแกะ แพะเอ้ยยิงอะไรเนี่ย
ไอ้อัพไอ้อัพมันยิง
กวนตีน เดี๋ยวจะล่วงเดี๋ยวล่วง
สลันเม็ดเนี้ย แม่งดูดูแม่งเดินแท็กแม่งเดินแท็ก ฮะ ได้แล้ว อืมรู้แล้ว